Quero todo teu olhar no meu,
สวัสดีค่ะดิฉันนวลวรรณสุพฤกษ์พาณิชย์นะคะ
quero todo teu
ปุ๋มนะคะ เป็นบรรณาธิการบริหารนิตยสาร Room ค่ะ วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตข่าวคราวสนุกๆเล็กน้อยให้กับคุณผู้อ่านนะคะ แต่เป็นความเล็กน้อยที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องของ QR Code ค่ะ QR Code เนี่ยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ ในเรื่องของเออการที่จะทำให้คุณผู้อ่านเนี่ยได้รับมิติของข่าวสารแล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจนอกเหนือจากในนิตยสารนะคะ แต่ว่า QR Code คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวลองติดตามกัน แล้วก็คุณผู้อ่านเนี่ยต้องลองเล่นกันลองเข้าไปดูกัน แล้วจะเจอเอ่อเรื่องราวสนุกๆในนั้นนะคะ ความเปลี่ยนแปลงอย่างที่สองเนี่ยคงจะเป็นในเรื่องของ รูปแบบของนิตยสารที่เรามีการปรับเปลี่ยนให้ดูทันสมัยขึ้นนะคะ เห็นชัดเจนเลยในรูปแบบของ artwork ตัวฟอนต์นะคะต่างๆ เรามีการปรับเปลี่ยนฟอนต์ตัวหน้าปกเนี่ยเราใช้โทนสีที่โดดเด้งขึ้น ชัดเจนขึ้นนะคะ เรียกว่าดูทันสมัยแล้วก็ trendy เหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างคุณผู้อ่านแล้วก็อย่างตัวบุ๋มเองด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ท้ายสุดนี้เนี่ยก็อยากฝากไว้ว่านอกจากเนื้อเหนือจากในนิตยสารหรือใน ดับเบิลยู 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 ดอท รูแม็ก ดอท คอม เนี่ยก็มีทาง Facebook นะคะที่คุณผู้อ่านสามารถที่เขามาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับนิตยสาร Room เรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในการแต่งบ้านนะคะ หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรที่รู้สึกคับข้องใจในการแต่งบ้านเนี่ยทิ้งคำถามไว้ได้เช่นกัน ทางเราจะช่วยกันตอบไปให้ค่ะ
E depois, se entre nós houver a distância nos separar, quero que teu pensamento vá me procurar e procurar.